สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่20 เดือน 12แนวทางของแอดจอยคือเก่าตามเคยจ้าผลสรุปนิเคอิของมื้อวานวันที่19เด่นรอบเช้าจ้า9กับ8วิ่งลูด สำหรับผลของรอบเช้าจะบนออก978โอ้โห7978สุดปังมาครบ3ตัวบนเนาะจะเด่น9วิ่งลูด9ของเฮามาอยู่หลักร้อยสำหรับรอบเช้าเนาะจ้า79ก็มีคือกันเด้อจ้าหลักร้อยหลักสิบ79 78จับคู่เข้าไปที่87จ้า มาครบ3ตัวบนจ่ายเด่น9วิ่งรูด9อยู่หลักร้อยเด่น8วิ่งรูด8มาจ้าโอ้โห8 9 7 9 8 7 3ตัวโต๊ด รอบเศร้าสำหรับล่างออก80 80กะจับคู่เข้ากันไปตรงๆเด้อจ้าโอ้โหมือนี่เด้ง รอบเศร้าเด้งบนล่างจ้าเด่น8วิ่งรูด8มาจ้า สำหรับรอบบ่าย6กับ5วิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายนี้พลาดไปนอกจาก9 3 9 4 1สำหรับผล นิเคอิของวันที่19ก็ตามนี้เลยจ้ายินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามด้วยจ้าแนวทางของเฮามารอบเช้ารอบเดียวเนาะจ้า นี่ เด้งบนล่างเนาะจ้า97880จ้าตามกันต่อลุ้นกันต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่20จ้า ก่อนสิไปรับชมกาฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยนะจ๊ะ การกดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้า สำหรับ นิเคอิของเฮามื้อนี้สิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุด ผิดพลาดประการใดก็แอดจอยขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า สำหรับ รอบเช้ามื้อนี้นิเคอิเด่นอยู่ที่1กับ0วิ่งลูดจ้า เด่น1วิ่งลูด1จับคู่13 17 18 19 13 17 18 19ตามด้วย14เมื่อวานออก41รอบบ่ายเนาะจ้า เมื่อวานนี้วันที่19 80นี่ก็ของตัวเดิมเนาะของตัวเดิมวันที่18เนาะจ้า8008เนาะจ้าถ้าจำบ่ผิดเนาะจ้า โอ้โหมาแต่แบบ ตัวเดิมๆเนาะจ้าสำหรับเด่น0วิ่งรูด0จับคู่03 04 07 09 01ตามด้วย05จ้า สำหรับเด่นรอบบ่าย5 4วิ่งลูดจ้าจับคู่มี53 57 58 59 51สำหรับ5115ถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าไดเดอร์จ้าพอไอ้จอยจับเด่นรอบบ่ายใส่เด่นรอบเช้าจ้า51แต่ว่าเด่นรอบเช้าบ่ได้จับใส่15แล้วจ้าถ้ามักถ้าชอบลองพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้า เด่น4วิ่งรูด4จะจับคู่47โอ้โหอ่ะ47ตามด้วย48ตามด้วย49 45 43ตามด้วย40นี่คือรอบบ่ายจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้าว่ามักว่าชอบตัวเดียวกันหรือบ่จ้าสำหรับรอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่47 48 53 57 0 04 09 18ตามด้วย13จ้า สำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่20ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ค่ะขอให้มาตัว <coughs> เน้นตัวจอละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกัน ทุกคนทุกท่านจ้า ขอให้มาแบบ ปังๆกันละกันเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า